สวัสดีนะครับ คลิปนี้เรา ให้มาชมนะครับ เป็นงานติดตั้งบลูทูธของทาง ks sound ชลบุรี นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นบลูทูธนะครับที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนสายนะครับดำแดงที่ออกมาจากตัวบลูทูธนะครับ ก็เข้านะครับ เข้ากับ สายสีแดงนะครับ สายสีแดงของตัวบลูทูธนะครับ เข้ากับ รีโมทนะครับ ก็ ไขควงขันตรงนี้เลยแล้วก็เข้าไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็สีดำเข้าตรงกราวนะครับ ก็คือจบเลย แล้วก็ สาย AUX นะครับ จากตัวบลูทูธนะครับ เสียบเข้ามาแล้วก็ มาเข้าที่ AUX นะครับ วิธีการเปิดก็คือเราก็กดไปที่ AUX แล้วก็ฟังได้เลยนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าบางท่านที่บอกว่า ไต่ไปแล้วมีสัญญาณกวน นะครับ เกิดขึ้นได้ยังไง นะครับ ต้องบอกเลยว่ารถบางคันไฟนั้นไม่เหมือนกันนะครับ บางคันไฟ ไม่ค่อยดีในเรื่องของไฟรถนะครับ ไฟไม่เรียบ ไฟไม่ดีเนี่ยก็จะมีสัญญาณกวนเข้ามา แต่ก็น้อยคน ที่จะเป็นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น นะครับ ถ้าเกิดท่าน มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นก็คือท่าน เอาสายไปขดๆไว้อย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็น มันจะกวนนะครับ มันจะเกิดลูปเกิดเหมือน สนามแม่เหล็กที่มันวนกันอยู่อย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้กวน ฉะนั้น พยายามคลี่สายออกมาให้มัน เป็นในแนวที่เป็นทางเดียวกันนะครับ ไม่ใช่แบบมัดกันไปเป็นปั้นอย่างนี้ เราก็ พยายามนะครับ ถ้าเกิดสายยาวเราก็พยายาม ที่จะไม่มัดมันเป็นปั้น นะครับ พยายามวนไกลๆก็ได้ครับ วนสายให้มันไปไกลๆแล้วค่อยย้อนกลับมาก็ได้ ในกรณีที่สายสัญญาณยาว แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการแก้ถ้าเกิดกวนเรื่องไฟ ถ้าเกิดกวนเรื่องไฟเนี่ย นะครับ ท่านก็อาจจะ ซื้อ นะครับ ซื้อ C มาพ่วงนะครับ C ค่า 16 โวลต์นะครับ 4.7 ฟารัดนะครับ 4.7 ค่ายิ่งเยอะยิ่งดีครับ 4.7 ก็ได้นะครับ เอามา ค่อมระหว่างสายตัวนี้ครับ ที่เราเข้าไปนะครับ C เราก็เอาลบเข้ากราว แล้วก็เอาบวกก็มาเข้าเส้นแดงนะครับ C ก็จะช่วยในการกรองกระแสไฟให้ราบเรียบขึ้น นะครับ สัญญาณกวนก็จะหายไป นะครับ แต่ถ้าเกิดทำแล้ว ไม่หายไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองแวะเข้ามา Ks Sound ชลบุรีเดี๋ยวเราจะจัดการให้นะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นสำหรับการแก้ สำหรับที่ลูกค้าสั่งไปติดตั้งเอง นะครับ ก็จะได้มีความรู้ในเรื่องของงานติดตั้งบลูทูธของทาง Ks Sound ชลบุรี นะครับ ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลง สวัสดีครับ